เมนูนี้ไม่ได้กินนานมาก วันนี้ก็เลยจัดซะหน่อย เพราะอยากมาก อยากจนเอาไปฝัน <laughs> จะเป็นเมนูอะไรนั้น มารอติดตามกันนะจ้า เครื่องพร้อมผักพร้อม น้ำลายแตกวดแล้ว พร้อมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากเราใส่เครื่องลงไปแล้ว อืม อืม หมี่ยำไทยนะคะ หมี่ยำไทย บายเมย่า ชิมดูสิ ชิมนะคะ ชิม รสชาติดูว่า อืม ร่างกายต้องการพริกอีกนิดนึง พร้อมรับประทานแล้วจ้า หมี่ยำไทยนัวนัว มาเด้อ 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 อืม มันน่าชวนมากทุกคน อ่า